พระอุปคุตเป็นพระเถระสำคัญที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่พระอรหันต์มหาลาภในพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบด้วยพระศิวลี พระมหากัจจยนะหรือพระสังกัจจาย พระควัมปติ และพระอุปคุต พระอุปคุตเกิดในช่วงยุคหลังจากพุทธกาลประมาณ สองร้อย ปี พระอุปคุตเป็นคนเมืองมัทุลา เป็นลูกพ่อค้าขายน้ำหอม มีบิดาชื่อท่านคุปตะ ท่านคุปตะมีลูกสามคน ทำไมจึงเรียกท่าน เพราะท่านคุปตะเป็นพระโสดาบัน ต่อมาอาจารย์ของท่านคุปตะจึงได้มาขอลูกชายคนเล็กให้บวชในพระพุทธศาสนา ซึ่งลูกชายคนเล็กเป็นลูกที่นายคุปตะรักมาก เพราะลูกคนนี้เป็นที่รักของหมู่ชนทั้งหลายมาตั้งแต่เด็ก และเวลาจะค้าขายอะไรก็จะค้าขายได้ดีกว่าพ่อกว่าแม่กว่าพี่คนอื่นๆทั้งหมด ถือว่าเป็นมหาลาภมาตั้งแต่เกิด แต่ด้วยความที่ท่านเป็นพระอริยบุคคล ดังนั้นท่านเห็นว่าหนทางแห่งการบวชนั้นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ท่านจึงยอมให้ลูกคนเล็กได้ออกบวช พอพระอุปคุตได้ออกบวชไม่นานก็บรรลุอรหัตผล แล้วท่านก็สั่งสอนบรรดาคนทั้งหลายจนตั้งมั่นในพระรัตนตรัย มีคนบรรลุธรรมมากมาย ท่านมีลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน องค์ด้วยกัน จากนั้นเมื่อท่านเห็นว่าบัดนี้ลูกศิษย์ลูกหามีมากเพียงพอแล้ว ท่านจึงปลีกวิเวกไปพำนักอยู่ที่ใต้สะดือทะเล โดยการเนรมิตเรือนแก้วขึ้นมา และท่านก็จำพรรษาอยู่ในนั้น รอวาระจนมีกิจที่ท่านควรทำ ท่านก็จะกลับมา และเมื่อถึงวาระเมื่อถึงโอกาส ตอนนั้นพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์สร้างเจดีย์ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ และเมื่อสร้างเจดีย์สุดท้ายเสร็จพระองค์ตั้งใจจะเฉลิมฉลองพระเจดีย์ทั้งหมดที่วัดอโศการาม จึงได้ไปขอคณะสงฆ์ให้ช่วยส่งพระที่ทรงอภิญญามาพิทักษ์ปกปักงานนี้เอาไว้ เพราะเชื่อว่าพญามารจะเข้ามากวนงาน ซึ่งคณะสงฆ์ก็เลือกพระอุปคุต